มันใกล้จะหมดวาระใกล้จะอำลาตำแหน่งแล้ว
ตื่นเต้นค่ะตื่นเต้นแล้วก็ภูมิใจมาก วันนี้ก็เป็นแถลงข่าวเนอะก็ปีที่แล้วแอนนาก็มาร่วมเหมือนกันใส่ชุดแดงไม่รู้มีใครจำได้หรือเปล่าค่ะ ก็ภาพทุกอย่าง flashback มาหมดเลย คิดว่าปีนี้น่าจะสนุกเหมือนปีที่แล้วค่ะ
เอ่อเตรียมตัวดูแลรุ่นน้องยังไงบ้าง
ก็ยินดีให้คำแนะนำหมดเลยค่ะ แต่ว่าสุดท้ายแล้วอยากบอกรุ่นน้องทุกคนว่า อยากให้เชื่อในตัวเองค่ะ เชื่อว่าตัวเองจะทำได้ค่ะ แล้วก็มีอะไรที่จะปรึกษาและแอนนาให้คำปรึกษาได้ก็ยินดีมาก
เจ็ดสิบเจ็ดคนดูแลไหวนะ
ๆมากกว่านี้ก็ได้ค่ะ
เออจริงๆแอนนาอยากจะบอกอะไรไหมเพราะว่าอาจจะมีเส้นเรื่องของความเป็นตัวเต็งตัวไม่เต็งอะไรอย่างเงี้ยในการประกวด
สุดท้ายแล้วอะค่ะในการประกวดนางงามเนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวเลยว่าคุณเป็นตัวเต็งหรือไม่ใช่ตัวเต็งหรือเปล่าในก่อนที่จะประกวดนะคะเพราะสุดท้ายแล้วเขามองระยะเวลาในการเก็บตัวมากกว่าว่าคุณฉายแสงออกฉายแสงออกมาได้มากแค่ไหนก็อยากให้ทุกคนโฟกัสกับกิจกรรมของกองแล้วก็ทำให้ดีที่สุดนะสุดท้ายมันก็จะค่อยๆเปล่งประกายความเป็นตัวคุณออกมาอ่าปลายประมาณช่วงๆใกล้ๆแล้วกัน
แอนนา แอนนาคิดว่าอะไรสำคัญที่สุด กับการที่จะแบบได้มงมาอะไรเงี้ย
ถ้าเรามั่นใจทุกอย่างจะออกมาทางแววตาค่ะแอนนาว่ากรรมการมองตรงนั้นแหละ
อย่างแอนนารู้สึกว่าเอ่อตลอดหนึ่งปีที่ผ่านมาเราเป็นตัวอย่างหรือว่าเป็นตัวแทนอะไรในการให้น้องๆได้อะ
แอนนาว่าแอนนาเป็นคนที่พยายามคนหนึ่งนะคะ ทุกครั้งที่ไม่ใช่แค่ทุกไม่ใช่ทุกวันเลยที่แอนนาทำได้ดีที่สุด มันมีวันแรก ๆเหมือนกันที่เราทำผิดพลาดไป แต่แอนนาให้อภัยตัวเองแล้วก็พยายามที่จะทำให้มันดีขึ้นในวันถัดไปค่ะ อย่าที่จะท้อว่าวันนี้เราทำไม่ดี แล้วมันก็เหมือนเก็บมาแล้วทำให้กิจกรรมอื่นๆต่อๆไปแย่เหมือนเดิมค่ะ ถ้าวันนี้ทำไม่ดีไม่เป็นไร กิจกรรมนี้ทำไม่ดีไม่เป็นไรค่ะ เราเรียนรู้กับมัน แล้วก็ทำให้กิจกรรมครั้งหน้ามันดีขึ้น
อย่าง
แล้วมันก็จะดีขึ้นเรื่อยๆเอง
ดราม่าจะเยอะมากๆในนางงามแต่ละคน
โอ้มีอยู่แน่นอนค่ะ เป็นเป็นเรื่องปกติของเรื่องนางงาม อย่างที่บอกค่ะว่า ถ้าเรามั่นใจในตัวเรา ถ้าเราเชื่อในตัวเรา เชื่อในทีมพี่เลี้ยง ไม่ต้องฟังคำที่มันจะ toxic แล้วก็แบบแบบใครไม่ไม่มีใครรู้จักเราจริงเท่าตัวเราเองละกัน อยากให้ทุกคนฟังคำนี้ไว้แล้วก็เชื่อคำนี้ค่ะ
อย่างกรณีล่าสุดครับพี่ขออนุญาตถามเลยกับเอ่อนางงามอีกเวทีหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
มีการโพสต์ว่าแล้วก็มีคนโยงมาว่าแบบ
เป็นยังไงครับลูก
ว่าเป็นเรา
แซะเราหรือเปล่าอะไรเงี้ยเราเราเห็นโพสต์นั้นบ้างไหมคะ
เห็นเห็นค่ะ ก็เห็นผ่านทาง Facebook ใช่
เราเป็นไงบ้างลูกพอเห็นข้อความนั้นแล้วแบบมีคนบอกว่าเอ้ยเป็นเราหมายถึงเราหรือเปล่า
อ๋อตอนแรกตอนแรกตอนแรกที่แอนนาไม่ได้ไตร่ตรองไว้ก่อนละกันก็ก็คิดตอนแรกคิดว่าเป็นแอนนาเหมือนกันค่ะแล้วก็คิดว่าแบบในอาชีพวงการละกันเราเป็นนางงามเรารู้อยู่แล้วว่าการที่เกิดดราม่ามันไม่มีใครชอบอยู่แล้วยิ่งพอมันเป็นอาชีพเดียวกันเนอะมันก็ยิ่งแบบรู้สึกว่าเอ้ยมันเกิดเรื่องอย่างนี้จริงหรือเปล่าแต่จริงๆพอมาไตร่ตรองดีๆนะถ้ามีสติอีกครั้งหนึ่งแล้วการรู้ตัวแอนนานะคะเขาอาจจะไม่หมายถึงเราก็ได้ใช่ค่ะแต่ว่าก็ไม่อยากให้มีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้น
มีกระแสว่าเราน้ำตาไหล
เอาแต่แอนนาเป็นรอบเดือนค่ะ จริงๆมันมีเรื่อง sensitive หลายเรื่องมากมากๆเลย แล้วก็พอในช่วงนั้นมันมีเรื่อง sensitive หลายเรื่องเนี่ยเหมือนเราตุ้มไปใส่พี่เลี้ยงเหมือนปรึกษาแล้วกันเขาก็เลยตกใจเพราะปกติเราไม่เคยเป็นแบบนั้นมาก่อนพี่เลี้ยงก็อาจจะตกใจแล้วก็มีเหตุการณ์แบบนั้นขึ้น
แต่ว่าแม่ปุ้ย take action เหมือนว่าแบบพอน้ำเราน้ำตาไหลเราร้องไห้แล้วก็เหมือน take action มาขอโทษ
ก็เหมือนแม่กับลูกแหละนะว่าใช่ค่ะสุดท้ายแล้วเขาก็ take care เราอยู่แล้ว จริงๆแม่ปุ้ยก็พูดในเรื่องของการ support ผู้หญิงด้วยกันค่ะ ก็อย่างที่บอกว่าดราม่าแบบนี้ไม่ไม่ควรที่จะเกิดขึ้น
แต่ไม่ได้ร้องไห้เพราะเคสนี้ใช่ไหม
จริงจะ
มันมีหลายเรื่องค่ะตอนนั้นใช่ใช่แต่ตอนนี้ก็ดีขึ้นแล้วค่ะหมดรอบเดือนแล้วค่ะฮอร์โมนฮอร์โมนฮอร์โมนวัยวาวุ่น
จริงๆเราก็ เดี๋ยวแป๊บนึงจะจบแล้วเอาให้มันจบไปเลย อ่างั้นคำถามสุดท้ายจบเลยเอาน้องไปเลยอ่าโอเคถ้าเกิดสมมติว่าเขาหมายถึงเราจริงๆค่ะเราเสียความรู้สึกไหมเพราะว่าจริงๆเราก็ไม่ได้อะไรกับเขาเลยไม่ได้ไม่ได้ต่างแบบไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกันเลย
ค่ะ ก็เป็นปกติค่ะในชีวิตของนางงามไม่ใช่ไม่ใช่แค่นางงามคนปกติแหละมันไม่มีใครที่จะรู้สึกโอเคเวลาที่มีใครทำไม่ดีกับเราหรอกใช่ก็คงจะรู้สึกแบบนั้นค่ะแต่ว่าสุดท้ายแล้วถ้าเรามาคุยกับตัวเองจริงๆแล้วเรารู้ว่าเราไม่ใช่ไม่ได้เป็นคนแบบนั้นทุกอย่างมันคงจะแบบปล่อยได้เร็วมากขึ้น
แอนนาค่ะในฐานะที่ก็เป็นตัวแทนนางงามเนาะอยากจะเห็นวงการนางงามมันไม่มีความ toxic ยังไง หรือว่าการแขวะกันไปแขวะกันมายังไงหรือว่าการลดคุณค่าผู้หญิงยังไงบ้างในฐานะที่เราก็เป็นตัวแทนแล้วก็
ใช่ หนึ่งในสิ่งที่แอนนามาประกวดนางงามอะค่ะมันมี concept อยู่แล้วว่าคือการที่เหมือนเราเพิ่มพลังผู้หญิงด้วยกันเองค่ะ ถ้าสมมติว่าเรามองแค่จุด concept เนี้ยว่ามันเป็น concept ที่ล้ำค่ามากเลยเราจะไม่ได้มองว่าผู้หญิงคนนั้นมันแย่ยังไงอะค่ะเราจะมองข้อดีของแต่ละคนแล้วก็เหมือนสนับสนุนซึ่งกันและกันมากกว่าแต่ว่าอย่างที่บอกค่ะว่าวงการนางงามมันไม่ได้ง่ายเลยใช่กว่าที่แอนนาจะมายืนอยู่ตรงนี้ได้ก็ผ่านมาหลายเรื่องราวเหมือนกันอยากจะบอกว่ามันไม่สนุกเลย ใช่ค่ะไม่สนุกทั้งตัวนางงามแล้วก็การแข่งขันมันก็ไม่ได้เหมือนคอนเซ็ปต์ที่แอนนาบอกแล้วกันเราควรที่จะสร้างสิ่งดีๆให้แก่กันและกันมากกว่าไม่งั้นเราจะประกวดนางงามไปเพื่ออะไร ก็โอเคนะคะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะคิดถึงทุกคนนะ